รู้อยู่แล้วข้อหาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงคุณไปรับได้ไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาปรับต่อไปเนี่ยคือวิธีการปรับเกมที่จะแก้ไขปัญหา
ใช่ใช่ใช่
นะครับและก็มีความเท่าทันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าการเมืองเนี่ยกำลังจะเดินไปถึงจุดอับเต็มทีแล้วแหละ นะครับส่วนว่าจะนำไปสู่อะไรนั้นเนี่ยเราคงจะดูกันตามลำดับเพราะสิ่งที่พูดกันมาทั้งหมดไม่ใช่ทำกันง่ายๆ นะครับเพราะว่ามันเสียการเมืองเสียศรัทธาสารพัดไปแล้ว และที่สำคัญพอหยิบยกเนี่ยใครมันจะยอมให้ขายแผ่นดิน99ปีอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเนี่ยลืมไปแล้วคิดว่าไม่สำคัญนะวันก่อนผมพูดไปทีแล้ว เรื่องพรรคไทยรักษาชาติ
ครับ
วันนี้เรื่องนี้ก็จะมีการขุดคุยกันขึ้นมาประเด็นมันก็คือประเด็นเนี่ย มันก็คือว่า เรื่องนี้ มีการเอาชื่อของทูลกระหม่อมมา ปัญหาคือใครเอา ต้องลงพระนาม ต้องเอารายชื่อเอา พระนามเนี่ยมายื่น ดูในกรรมการบริหารพรรคแล้วเนี่ย มันต้องเชื่อมไปยังบุคคลภายนอก ว่าใครที่พอจะมี ลักษณะที่จะเข้าถึงได้ พี่น้องก็จะไปย้อนดูภาพเก่าๆแล้วกัน ว่าใครมีลักษณะที่จะเข้าถึงแล้วสามารถที่จะ ไปทูลเชิญมาเป็นแคนดิเดตนายกได้ ใครไปเอา พระนามมาได้หมายถึงเอาลายเซ็นเนี่ยมาได้ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมี คนอยู่คนหนึ่งเนี่ย ที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับ อุ๊งอิ๊งตั้งแต่สมัยเรียนไปเรียนต่างประเทศจนมาทำงานช่วย พรรคเพื่อไทยมาทำงาน อยู่ใกล้ชิดเศรษฐาต่างๆพวกนี้ฉะนั้นวันนี้สังคมกำลังขุดแต่ละเรื่องและจะเห็นว่าพฤติกรรมล่วงล้ำก้ำเกินในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ย มันมีพฤติกรรมที่เชื่อได้ว่า มีการกระทำที่ไม่เหมาะสมเข้าข่ายแดนกฎหมายอยู่จริงอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่และเรื่องนี้ก็ถ้าสืบเรื่องนี้ก็จะเร็วเหมือนกัน
ครับ
น็อกเหมือนกัน
ก็เหมือนกรณีสื่อไอ้ที่ไอ้เกาหลีใต้เนี่ย บอกไม่รู้ว่าเขาบันทึกวิดีโอ
มันเป็นไปไม่ได้
หมายความว่าอย่างไง
เป็นไปไม่ได้
เห็นไหมคือการสู้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย นะครับแล้วก็บอกว่าสบายแต่ว่าบอกไม่รู้ว่าบันทึกวิดีโอเห็นไหม ทีนี้เนี่ยนะครับผมว่าในแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยมันเริ่มมัดมาทุกขณะ คือณวันนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าชุดนี้อาจจะเร็วก็ได้ ถ้าเราเทียบเคียงขนาดแน่ๆอย่างคุณสมัครได้7 เดือนนะ สมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ย2 เดือนครึ่งนะ ถ้าเอาอะไรที่มันมีความมั่นใจในสถานการณ์ที่มันเปราะบางขนาดนี้เพราะแต่ละเรื่องมันมีตัวอย่างมันมีคำวินิจฉัยเดิมอยู่แล้วเนี่ยมันช่วยให้รอดยากมาก
ใช่
นะครับยกเว้นว่าต้องการจะปล่อยให้ไป สร้างปัญหากับชาติบ้านเมืองเพราะว่าประตูที่มันเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องการให้เช่าความจริงก็คือการขายแผ่นดิน99ปีคอนโด99ปีพร้อมแผ่นดินเนี่ย เรื่องบ่อน ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงมากเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับท้ายยกแรกเนี่ยนะครับก็สุ่มเสี่ยงก็ถอยจังหวะหนึ่งแต่ไม่หยุดนะ คือทุกเรื่องราวนี่นะครับมันเต็มไปด้วยแบบเดิมๆก็อธิบายดูเหมือนว่าประชาชนจะได้ประโยชน์แต่ว่าท้ายที่สุดมันก็คือทับซ้อน
ชุดแรกนี่เงินน้อยเงินก้อนใหญ่300,000เนี่ยจะไปอยู่ที่ชุดหลัง
ครับ ที่ชุดหลังซึ่งจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตจะผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกในช่วงแรกทีนี้เนี่ยนะครับผมมองเห็นว่าสภาพรัฐบาลแบบนี้ในวันประชาชนอาจจะอ่อนแอนะแต่ผมเชื่อว่าความตื่นตัวของประชาชนจากการกระตุกของคุณทักษิณเนี่ยมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นทุกขณะนะ